ดังๆ
สวัสดีค่ะวันนี้น้อง Mint จะพาเพื่อนๆมาแต่งหน้าด้วยเบอร์ชีคอนนะคะ
โต้คืนไปซะ
อันนี้นะคะเป็นอะไรแม่ ฮะ
ที่ปัดแก้ม
ปัดแก้มนะคะ
ขยับเข้ามาใกล้ๆกันแล้วลูก
ความเป็นไปได้ที่จะยิงเซนจะตีแปดลูกพร้อมกัน
ที่ปัดแก้มนะคะลักษณะนะคะลักษณะ ใหม่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้อะไรแม่
อายแชโดว์
ไอชิโน่นะคะไอชิโน่ทาไว้ทาคิ้วนะ
ตาทาตา อันนี้ลิปสติก
ลิปสติก เดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนนะคะ
รู้สึกว่าจะหลุดมาได้แล้วแล้วนะ
อ้าวลิปสติกอีกมือหนึ่งเหรอแม่
ชนะแล้วเรา วิ่งไม่ไหว วิ่งไม่ไหวแล้ว
นี่ค่ะมีสองอัน
วิ่งกันไม่ไหวแล้วล่ะ
เอจุตี้นะคะจุตี้
ว่าแต่ว่าลูกบอลพวกนั้นนะ
นี่
มันไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
วิธีการทาลิปอะลูก
ใครเป็นคนตีมาก็ไม่รู้สินะ
แล้ว อันนี้อะไรแม่
เออเออฮะทุกคน
ที่ปัด
ที่ปัดนี่นะคะ
นั่นน่ะ ฮะ
อันนี้ที่เขียนคิ้วค่ะเขียนคิ้ว
ถ้าอย่างนั้น ลูกบอลทุกลูกก็
นี่ที่เขียนคิ้วเลย
ถึงเวลาเรามาแต่งหน้ากันแล้วนะคะ
ให้พวกนั้นมาทดสอบ ผลของการฝึกพิเศษเหรอ
ไม่เอาเนอะ
พูดสิ
แล้ววันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันแล้วนะคะ
แต่ว่า
เริ่มกันเลยค่ะ
ถ้าไม่มีพวกนั้น พวกเราก็คงไม่มีทางเอาจริงเอาจังกับการฝึกจนถึงขนาดนี้ได้แน่
เออ เราที่ปัดแก้มแม่ ท่านี้ก่อนนะ
อย่าเดินกลับมาซิ
นี่
ว่าอย่าถามแม่
อย่าเดินหน้าไปซิ
ทาไว้ก่อนเลยเหรอ ทาลิปสติกก่อนนะ เฮ้ย
ไปเถอะ
แย่หน่อยนะ สุดท้ายก็กลายเป็นบันไดให้พวกมอต้นไปซะแล้ว
พวกเราเอง ก็ไม่คิดว่าจะต้องจบเพียงแค่นี้นี่ครับ การฝึกวันนี้ เริ่มกันนะครับ
ฉันไม่ว่าขนาดนั้นหรอก
เราที่ปัดแก้มกระเป๋าหนูให้หน่อย
งั้นผมจะไปเอาเหล้ามาให้ก็แล้วกันนะ
โอเค
อ๋อดูดิ
ครับ
ดูดินู่น
หืม
นะคะเราจะไปเอาที่ปัดแก้มปัดที่ปัดแก้มเลย
ได้
เฮ้ยอะไรกันนะกระท่อมนั่นน่ะ
ขึ้นมา
รู้สึกว่าจะมีรูปอะไรวาดอยู่ด้วย
อันนี้ปัดแก้มค่ะแต่ว่าปัดใกล้นะคะแม่ปัดแก้มมาไหนแม่ เนี่ย แม่แกะ ค่ะ เราจะเริ่มปัดกันเลย นะคะ ไปดูค่ะ เกีย
มีเรือสามลำ มิฟุเนะเหรอ
อันนี้ที่ทาตามนี่เหรอ
เล่นขำหรือไงกัน เฉยสุดๆเลย
อาชีดู
อะไรกันน่ะใส่กุญแจไว้ด้วยแฮะ
อันนี้เก็บก่อนค่ะ
อะไรเหรอครับ
แม่ใช้ไหนอะแม่
แจนะ
ได้มาจากโค้ชมิฟุเนะ
ใช้นิ้ว
อะ
สีไหนดี
แล้วแต่หนูสิคะ
หนูจะสีส้มหนูม่วงนะ
อ๋อ
สีม่วงนะคะ
รางวัลนี่
หลับตาสิลูก
หมายถึงไอ้นี่เหรอ
นี่นะ น้อง Mint จะทำเหมือนเอลซ่า สวยเลยอะแต่ดิเกลแต่ดิเกล
อะไรกันพวกนาย
นะคะเราจะทำเหมือนเอลซ่าเลย
พวกคุณน่ะ คอร์ดเบอร์สองใช่ไหมล่ะ
นี่ โอเค
แล้วจะทำไมเหรอ
เน่ มาแข่งกับพวกเราไหม
แล้วค่ะ ไหนสวยไหมสวยนะคะ แต่ เรามีอีกนะ เพื่อจะทา เขียนคิ้วกันเลยเย้เขียนเลยเขียนเลยเขียนเลย นี่เสร็จแล้วนะ
อันนี้แต่งจะไปงานเลี้ยงอะไรเหรอคะ
อันนี้อะไรเนื้อแม่ อันนี้แม่เขียนไหม
หนูเขียนเป็นเหรอ
เราแม่เขียนให้หนูไหม
ไม่เอาไม่ไม่เขียนเดี๋ยวเลอะลูก
เลอะก็เลอะสิ
อัพห้าร้อย
บอกเพื่อนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวหนูมาอัดใหม่
เนี่ย
เออไม่เอาแม่เดี๋ยวแต่งเดี๋ยวก่อน แอนก่อน แล้วต่อไปก็ใช้นี่นะเอ้ยไม่ใช่ต่อไปใช้นี่นะ
กลับมาในชุดวอร์มสีดำ แถมมีฝีมือเก่งกล้าขึ้นยิ่งกว่าตอนที่ออกไปจากค่ายเก็บตัวจนเทียบกันไม่ได้แม้แต่คอร์ดหนึ่งก็ยังยากจะต่อสู้
แล้วเราก็มาปัดกันเลยนะคะ
จนถูกคนให้ฉายาว่าชุดวอร์มสีดำที่หวนกลับมา
เพื่อจะ
ที่เรียกว่าไปแล้วหวนกลับมาเนี่ย
แบบ อย่างนี้
ช่วยเปลี่ยนหน่อยได้ไหมครับ
พอแล้วอย่ากดแรง
ถ้าอย่างนั้น
นี่
กลุ่มที่ย้อนกลับมาจนได้
พอแล้วครับมาแข่งกันเลยดีกว่า
ทั้งๆที่อุตส่าห์ได้กลับมาแล้วแท้ๆพวกเราน่ะไม่มีที่ให้ฝึกซ้อมเลย ขอคอร์ดสองก็แล้วกันนะครับ
ไม่ว่าพวกนายจะลุยเข้ามากี่คนก็ตามยังไงก็ไม่มีทางชนะพวกเราขอสองได้หรอกนะ
พอแล้ว
ถ้าแพ้แม้แต่เกมเดียวแล้วก็จะถือว่าพวกเราแพ้ไปเลยก็ยังได้
ว่าไงนะ
พวกเราทุกคนน่ะไม่คิดว่าจะแพ้พวกคุณหรอกนะจะบอกให้
นี่
บอกเพื่อนๆก่อนแล้วค่อยอัด
อืม
ได้ทีแต่เป็นคุย
ใหม่ห้าชั่วโมงแค่นี้ก่อนนะคะ
ได้
แค่
บอกก่อน
ใจมากน่าจะดีกว่า
นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวหนูมาแต่งใหม่
เฮ้ย